A few moments later.
ถ้าได้รถมาแล้วมันเป็นรถสภาพเดิมเครื่องเดิมเราก็ดูแลบำรุงรักษากันไปตามมาตรฐานมันนะครับ แต่ถ้าเกิดไปได้รถที่เปลี่ยนเครื่องยนต์มานะครับ ในเมืองไทยก็นิยมใช้กันอยู่ สามสี่ บล็อกนะ หนึ่ง เจ สอง เจ อาร์ บี เจ็ด นะครับ หนึ่ง ยู แซด นะ หกร้อยหกสิบ เทอร์โบ เนี่ยก็มีอยู่ประมาณ สี่ บล็อกประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ขนาดของรถนะ ถ้าไซส์ซีดานมาตรฐานทั่วไปก็ หนึ่ง เจ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะ สำหรับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะ ก็ซีดานรุ่นใหญ่หน่อยนะ ถ้าเป็น อาร์ บี เด ก็จะเป็นเครื่อง สองพัน ซีซี นะครับ ก็ไซส์มาตรฐานทั่วไปที่เขานิยมใช้กันนะ จะเรียกว่าโชคดีมากๆก็ได้นะครับ ที่ได้เจอรถแบบนี้สภาพแบบนี้นี่เรียกว่าโอ้เหลือเชื่อมากๆเลย ใช้รถบ่อยๆ ใช้รถคันเดียวเป็นประจำทุกวันนี้ก็อย่างน้อยๆดิ สองสามวันหรือเต็มที่ไม่เกินสัปดาห์หนึ่งนี่ต้องเปิดเช็คหม้อน้ำบ้างนะครับ หม้อน้ำแบตเตอรี่นะ หลักๆเบสิกเลยเดี๋ยวต้องตรวจสอบนะ กด sub นะครับ กด sub กด sub เลยครับ ถ้ากด sub ยังไม่พอกดไลค์และกดแชร์ไว้ด้วยครับ ดูจากรูปแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่ามองไม่เห็นริ้วรอยกันเลยทีเดียวนะ สีสันก็ยังเงางาม แต่ก็นั่นแหละครับ รถมันมีอายุอานามนะ เราจะไปประเมินสภาพมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นก็ไม่ได้นะครับ ถ้าดูตัวจริงแล้ว มันยังมีริ้วมีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆ ผมก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจมากๆแล้วนะ